สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมมิสเตอร์เบิร์นเบดจะเอาเกมไพ่ที่เรียกว่า Blackjack เนี่ยมานำเสนอกัน ซึ่งตัวเกม Blackjack เนี่ยมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีก็ว่าได้ ถึงเก่าแต่ยังเก่าอยู่ และประวัติความเป็นมาของมันนะครับผม เริ่มต้นที่ประเทศสเปนถิ่นกระทิงดุ ตัว Blackjack เนี่ยได้มีการพัฒนากฎกติกามาเรื่อยจนกลายเป็น Blackjack ที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับผม และพูดได้ว่าแทบทุกคาสิโนเนี่ยต้องมีเกมนี้เลย ทีนี้มาดูกติกาของเจ้า Blackjack กันบ้างครับผม คือเจ้าเกมไพ่ Blackjack เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งเจ้ามือกับฝั่งผู้เล่น โดยเขาจะใช้การนับแต้ม ถ้าใครมีแต้มใกล้ ยี่สิบเอ็ด หรือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมเกมนั้น การนับแต้มนะครับผม คือแต้ม สองถึงสิบ ให้นับตามแต้มหน้าไพ่ได้เลย ในส่วนของแจ็คแหม่มคิงให้นับเป็นใบละสิบแต้ม ส่วนเอทนี่จะแปลกหน่อย ที่บอกว่าแปลกเนี่ยก็คือแต้มของมันเนี่ยเป็นได้ทั้ง สิบเอ็ด และ หนึ่ง แต้ม กติกาก็คือรวมแต้มบนไพ่ยังไงก็ได้ให้มากที่สุดแต่ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ถ้าเผื่อได้ ยี่สิบเอ็ด จะถูกเรียกว่า Blackjack อ่าสามารถชนะได้ทันทีเลยในเกมเกมนั้น เริ่มแรกเนี่ยเจ้ามือแจกไพ่ให้เราก่อนในลักษณะหงายไพ่แล้วค่อยแจกให้ตัวเองจนครบคนละสองใบ แต่ตัวเจ้ามือเองเนี่ยจะหงายไพ่ใบหนึ่งและคว่ำไว้อีกใบหนึ่งแม่งโกงใช่ป่ะไม่ใช่มันเป็นกฎของเขาหากไพ่ทั้งสองใบของผู้เล่นรวมแล้วเนี่ย แต้มเนี่ยยังห่างไกล ยี่สิบเอ็ด มาก เราสามารถเรียกไพ่กี่ใบก็ได้ในรอบของตัวเอง แต่รวมแล้วแต้มอย่าเกิน ยี่สิบเอ็ด เพราะถ้าแต้มบนไพ่เนี่ยเกิน ยี่สิบเอ็ด คือแพ้ทันที การเรียกไพ่จะเรียกแต่ละคนตามลำดับ เจ้ามือเรียกไพ่เป็นคนสุดท้าย แต่ถ้าไพ่สองใบแรกของเราได้ ยี่สิบเอ็ด จะเรียกว่า Blackjack คือชนะทันทีเลย รูปแบบการเดิมพันของ Blackjack มีการลงเดิมพันที่พิเศษอยู่ สอง แบบ เรียกว่า Double Down และ Split แบบแรกคือเดิมพันแบบ Double Down Double Down ที่อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ป่ะ ไม่ใช่แหมมุกเยอะจริงๆ Double Down คือเดิมพันด้วยไพ่สามใบนะครับผม โดยเมื่อถึง turn เราเนี่ยให้บอกเจ้ามือว่า Double Down จากนั้นก็ลงเงินเพิ่มอีกเท่าตัว และเจ้ามือจะแจกไพ่เราหนึ่งใบนำไพ่หนึ่งใบเนี่ยมารวมกับไพ่สองใบของเราที่ได้มาตอนแรก และนับแต้มรวมกัน ทีนี้เนี่ยเราก็ดูว่าแต้มเราเนี่ยกับแต้มเจ้ามือเนี่ยอันไหนมากกว่าก็ชนะไป ที่สำคัญนะครับ ในการเลือกเดิมพันแบบ Double Down เนี่ยขอให้ท่านมั่นใจก่อนว่าไพ่ใบที่สามเนี่ยจะไม่นำความชิบหายมาสู่ท่าน เพราะการเดิมพันแบบ Double Down นี้ต้องวางเงินเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัว ยังไงก็ขอให้โชคดีกับการเดิมพันแบบ Double Down นะครับผมสำหรับใครที่ชอบวัดใจแบบคูณสองแบบนี้ ผลตอบแทนก็จะได้คูณสองเหมือนกันนะครับ แบบที่สองคือการเดิมพันแบบ split split คือการเล่นไพ่สองขาใช้ได้ในกรณีที่ได้รับไพ่มาสองใบแรกแล้วเท่านั้น และไพ่สองใบแรกเนี่ยต้องเป็นไพ่ที่มีเลขเหมือนกัน เจ้ามือจะถามว่า split ไหม ถ้าเราตอบตกลง ก็ลงเงินให้ไพ่อีกขาได้เลยจำนวนเนี่ยเท่ากับไพ่ขาแรก แค่นี้เราก็สามารถเล่นไพ่สองขาได้แล้ว การจั่วไพ่จะจั่วให้ขาแรกก่อนจนพอใจ จากนั้นจึงจั่วเพิ่มให้ขาที่สอง เมื่อจั่วไพ่เสร็จแล้วก็นับแต้มไปเทียบกับเจ้ามือ เราก็ดูว่าแต้มเราเนี่ยกับแต้มเจ้ามือเนี่ยอันไหนมากกว่าก็ชนะไป จากที่พูดมาคร่าวๆเกี่ยวกับ Blackjack ทุกคนคงเข้าใจวิธีการเล่นเบื้องต้นแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราเล่นเนี่ย ถ้าเราเจอแต้มต่ำๆเนี่ย เราก็เรียกไพ่ตามต้องการ แต่ถ้าเราเจอแต้มสูงๆสิบแปด แต้มขึ้นไป เราก็หยุดอย่าโลภ ถูกไหม เดี๋ยวชิบหายกันหมด ไอ้ที่ควรคิดมากเนี่ยก็คือแต้มกลางๆเนี่ยแหละ แต่ก็มียอดเซียน Blackjack นะครับผม ที่เขาได้คำนวณและสร้างตารางออกมาให้ดูว่าแต้มเท่าไหร่เราควรหยุด แต้มเท่าไหร่เราควรจั่วเพิ่ม แต่บอกก่อนนะครับ ไม่ใช่เล่นตามตารางแล้วจะชนะตลอด เพราะว่ามันแค่คำนวณโอกาสที่เราจะชนะได้ดีที่สุด หรือพูดง่ายๆเป็นแค่ไกด์นำสำหรับการเล่นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเอง เสน่ห์ของ Blackjack คือการที่เรานั้นไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไพ่ที่ออกมาจากเจ้ามือนั้นมีแต้มเท่าไหร่ และเรากล้าไหมที่จะเรียกไพ่เพิ่มเพื่อให้แต้มเราเนี่ยใกล้ ยี่สิบเอ็ด มากที่สุด ลองดูว่าคุณจะทำเงินได้จากเกมนี้มากเท่าไหร่สำหรับคลิป Blackjack วันนี้ก็นำมาเสนอเพื่อให้ท่านและครอบครัวนั้นเกิดกิเลส เอ้ยไม่ใช่ เกิดความสนุกสนาน และเรายังรอเซียน Blackjack คนใหม่กำเนิดขึ้นมา ซึ่งเราหวังว่ายอดเซียนคนนั้นจะเป็นคุณ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ